สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามหกล้อเปื้อนฝุ่นทุกท่านครับวันนี้ดูรถไถนะ ดันดินหน้างานครับ2 คันเลยวันนี้ มีฟอร์ด แล้วก็มีรุ่นอะไรเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลย T5 New อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก อ่ะ2 ตัวเลยนะ2 คันวันนี้2 คัน ก็ เจอมาเทกองมาเยอะครับก็เลยเอามาช่วยกันก่อน2 คัน ดูความลึก เดี๋ยวให้ดูความลึก โอ้ เมตรกว่าได้ไหมเนี่ย ของเขาทั้งคู่เลยนะครับ ก็ใกล้แล้วแหละ ใกล้จบแล้วครับ มันจะไปทิ้งช่วงอยู่แค่ตอนบ่ออะไรครับ มันจะปนกันอ่ะ10 ล้อ6 ล้อ จะรอเนี่ย6 ล้อเขาก็จะรอ10 ล้อนานหน่อย ตั้งแต่มาวิ่งที่นี่ก็ ฝนตกแค่วันแรกเลยนะ หลังจากนั้นก็ไม่ตกเลยครับ ของเขาดีจริงๆครับ เรามาวันที่10มาวันที่10เราวิ่งได้ เราเดินทางมาวันที่10ครับแล้วก็มาวิ่งได้2 เที่ยว ฝนตก แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าที่นี่ฝนตกเช้าของอีกวันหนึ่งก็วิ่งได้เลยนะเกาหน้าดินออก เกาหน้าดินออกแค่ พอไม่ให้เปียกก็วิ่งได้เลยครับ วันนี้รถก็จะเยอะหน่อยนะ เพราะว่ารถไม่ได้แบ่งไป ทางอื่นครับ รถก็จะมา เทที่ ขยายถนนหมดเลย รถเยอะไม่บ้าครับแมคโครถ้าแมคโครเยอะด้วยก็โอเคครับ บางที่ก็ รถเยอะแมคโครตัวเดียวก็ตายครับตายอย่างนี้ตาย วิ่งไปจอดนอนไป บ่อนี้ผมไม่รู้นะว่า ตอนเปิดบ่อนี่ว่าเจ้าที่เจ้าทาง หรือเปล่านะ มัน ติดขัดมากเลยอุปสรรคเยอะมากเลยครับ หรือว่าแถวนี้เขาไม่ถือ กินเหล้าก็เหมือนกัน กินอยู่ที่บ่อ ไม่เทให้เจ้าที่เจ้าทางบ้างเลย กินแต่คนกินนะ พอมาก็ไล่ๆกันมา แล้วมันก็จะมีอยู่ช่วงที่ว่ามันสวนกันไม่ได้ โอ้วุ่นวายครับ ตั้งแต่ผมย้ายรถมานี่ผมไม่เห็นว่ามีวันไหนที่วิ่งรถคล่องเลยครับ อุปสรรคมีทุกวันเลยครับ ไม่มีวันไหนที่ไม่มีอุปสรรค อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปเท่านี้ครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากเข้ามาติดตามในช่อง YouTube หกล้อเปื้อนฝุ่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ